คลิปนี้ต่อกันที่โมเมนต์ของน้องลิซ่าและก็ TYLA หลังจาก TYLA ค่ะได้มาโพสต์คลิปกับน้องลิซ่าที่มีโมเมนต์ด้วยการนั่งฟังเพลงที่ TYLA ใกล้จะปล่อยแล้วล่าสุดเป็นเพลงใหม่ให้น้องลิซ่าฟังคนแรกเลยนะ หลายคนมีความสงสัยค่ะว่าเอ๊ะจะมีการร่วมมืออะไรกันหรือเปล่า ล่าสุด TYLA ค่ะก็มีอีกคลิปหนึ่งที่มาลงใน IG Story
โอ้
ซึ่งแคปชั่นของ TYLA นั้นน่าสงสัยมากๆเลยค่ะแม่ เขียนเอาไว้ว่าผู้หญิงที่น่ารักที่สุด เล่นเพลงโปรดของฉันในอัลบั้มให้เธอฟัง collab ระหว่าง LISA X TYLA มาแน่นอน oh my god แบบนี้คืออะไรคะเนี่ย แต่ว่าน่าสงสัยมากๆค่ะเพื่อนๆสำหรับเพลง Water ที่ TYLA เขาเอามาประกอบคล้ายกับเสียงน้องลิซ่ามากๆ เพื่อนๆว่าไหม ลองไปฟังกันนะคะ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าคลิปที่ TYLA ลงก่อนหน้านี้ใน IG น่ะคือเหมือนเสียงน้องลิซ่ามากๆ งานนี้แอดไม่รู้ค่ะ ไม่กล้าสรุปเดี๋ยวหน้าแตกคือทั้งสองคนถ่ายคลิปด้วยกันคลิปนี้ที่ลงใน IG Story ของ TYLA นะคะ ด้วยเพลง Water และล่าสุดกับความน่าสงสัยเข้าไปอีก เมื่อคุณแซมมี่โซโซโปรดิวเซอร์ของ Water เพลงของ TYLA ที่ได้รับรางวัลแกรมมี่ Follow ค่าย L Lounge ของน้องลิซ่าและก็พี่อลิส กลับมาเม้นคลิปของสองคนนี้เจอกันด้วยอีโมจิลุกเป็นไฟค่ะ และตอกย้ำด้วยแคปชั่นของ TYLA ที่มาลงใน IG Story ล่าสุด และก็ songwriter คุณอมานีลุยส์คนเขียนเพลงค่ะก็ได้ลง IG Story ด้วย บอกเลยค่ะว่างานนี้มี collab แน่นอนค่ะแม่ TYLA บอกเองขนาดนี้ เป็นไปได้ทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะ collab ในอัลบั้มของ TYLA หรือว่าน้องลิซ่าจะมีเพลงเป็นของตัวเอง หรือว่าน้องลิซ่าจะมีอัลบั้ม 2 หรือว่าจะเป็นการลงคอนเทนต์ในวันเกิดลิลี่แดนซ์หรือว่าลิลี่ฟิล์มมันเป็นไปได้หมดเลย แต่ล่าสุดจากคำพูดของ TYLA ก็บอกว่า collab แน่นอนจ้ะดังนั้นรอติดตามคอนเทนต์ต่อไปได้เลยค่ะ และก็รวมทั้งคนใกล้ตัวเนี่ยน่าสงสัยทั้งนั้นเลย งานนี้มีลุ้นค่ะเป็นไปได้ทุกทาง รอติดตามกันนะคะเพื่อนๆตื่นเต้นเลย
Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something.